เอาชาด้วย
สวัสดีด้วยนะครับ
ยิงเดียว
พบกับรายการ
โอ้
Foxred Channel นะครับผม วันนี้ก็มา Minecraft อีกแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ เอ็ม ซี Sasuke นะครับเซิร์ฟผม Minecraft Pokemon นะครับ
เป็นซาสึเกะ อ๋อ
นี่นะครับผม มิวทูมิว
อย่างเอง
ไหมครับปกติไหมเนี่ยไหมครับปกติ
ทู
เหี้ย
หรือโปเกมอน
ฮะ Minecraft Pokemon อัดคลิปอยู
นะครับ เออ่
ช่างมันมันจะพูดก็อย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับ
อ่าอ่าครับครับครับ
ต้องสนใจผมนะ
เซิร์ฟผมนี่ก็คือเซิร์ฟผมนะครับผม
ต้องสนใจนะครับ ต้องสนใจครับราย
เดี๋ยวจะเปิดให้เล่นในเร็วๆนี้นะครับ
รายการ ในรายการ cast ในกลุ่มที่พูดกันอยู่นี่มีทั้งหมดสองรายการก็คือไอของเกมเมอร์กับ Foxred Channel นะครับ
ดูมันบ่นแล้ว ฟังมันบ่นไป ฟังมันบ่นไป
ใจใจ
อ่ะ มาเข้ามาปุ๊บ เข้าไปที่ Google นะ
ไอ้หมดแบบเป็นเจียเนี่ยหนึ่งแย่
โอ้ย เอาเอาเน็ตกากอีกโอ้
เสี่ยส่งน้ำไว้
โม
เข้าไปที่ Google Google เว้ย
โค มา
ก็ได้ของอาหารจากไหน
ยอ
ไม่เข้าไป Google
ฮะ
ใครก็ได้ของนะ
อาหารเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่
ช้าๆ เน็ตกากก็อัดคลิปด้วย เปิดเซิร์ฟด้วยเนาะ
พี่โน่
อาหารเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่
เขียนไปใน Google นะครับเอสเค
น้ำมาถึงกูว่าบานาน่ายังวะ
วี
ยัง
ถ้ายังไม่ถึงก็ไม่ให้อะแหละ
นี่เนี่ย เอสเค
โอ้
วี นะครับผม
ย ตายก่อนแน่
รอ มันก็จะขึ้นกดอันแรก เอ็มซี
กินนี่
เอสเค วี นะครับ อันนี้สำหรับคนที่อยากเล่นด้วยนะ
จ้า เนี่ย เจหกเกมด้วย
สำหรับคนที่อยากเล่นด้วยนะคะไปไปโหลด เอ็ม ซี เอส เอ้ย นะไปโหลด mod มันเลย
ไซเบอร์
ไอ้บ้า
ไปโหลด mod มันเลยไปโหลด
นี่นะครับเลือกอันนี้มาครับ Pixelmon หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง
mod มันเลย
กดเข้าไป ดาวน์โหลด
โอ้ยเสียงปืนเขา
กูนี่แหละจะเป็นใครได้กูยิ่งกูอยู่
นี่เซิร์ฟผมก็มี enchant หกพัน อันนั้นก็บ้านผม บ้านแอดมินไปดู ไม่มีคนอยู่
เออ
เฮ้ย ดูดูไอ้อ้วนนะครับผม ดูมัน ดูมัน ไป บ้านผมมีม้ามีลอนสองตัว นี่ก็บ้านเนี่ย
น่ะใช้ได้ลุงป้ามันก็ซีงแบบไอ้นี่
นั่นนั่นที่เจลคนนะครับ อยู่สูงมาก แต่ไม่รู้โปเกมอนมันจะเกิดอะไรนักหนาบนบนที่เจลก็ไม่รู้นะครับ
เฮ้ย
นี่ดูมาถึงเจอเลย โอ้ยเอ้ยเอ้ยค้างค้างค้าง
โอ้ ยนักใครวะ
ดูดูดูมัน
จ้า ไม่บาย
ดูมัน
มัน
เกิดมาเพียบ ขนาดที่เจล
เอาเฮ้ย
เกิดมาเพียบ
เอาเฮ้ยยังไม่มีคำขึ้นเลย ดีนะที่มีน้ำอยู่
ข้างในที่เซตเจลก็ อ้าวหายลวงอีก โอ้ฉลาด
แกอยู่ไหนวะนะเขาไปรับน่าเบื่อละ
ไอ้พวกนั้นมันก็เล่นอันเดินนะครับ
นาน
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไอ้จอมารับแทนแล้ว
เขาได้ยัง ได้แล้วนี่
ในห้องนี้ไม่ใช่มีแค่
มา
Minecraft กับ Unturned
นี่นะครับเสร็จแล้วเข้ามาปุ๊บ
แฮชแท็กอะไรได้ก็มี
อย่า
เข้าอันนี้นะ
ไป
อันนี้พอถ้าสมมุติเข้าอันนี้ไม่ได้ก็เข้าอันนี้
สอสอพวกนั้นนะครับอย่าไปสอสอ
เบื่อ
อย่าไปสอสอก็บอกว่าเอากลับไปคนที่บอกว่า
เสร็จแล้วรอตรงนี้ห้าวิ
แม่อะไร
อยากเล่นอยากอยากคิดว่ามันมีแต่ไมแคสกับอันเทิร์นนะครับ
หนึ่ง กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ
อย่าไป
มีไอแท็กอนิเมชั่นก็มี
ข้าวิปริตชนิดคานได้
ไม่นะครับเข้ามาแล้ว
เออก็มี
มันก็จะให้ใส่กรอกคำนี้หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะก็ใส่ไปหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ง่ายมาชีวิตครับ อ้ายไปถึงหมู่บ้านมันก็ได้โอ้
แต่แล้วกด anti download ใช่หรือเปล่าไม่รู้อ่านมั่วๆไปช่างมัน
เพิ่งถึงหมู่บ้านแล้ว เขาเพิ่งขับเลยไป
อ้าว
<laughs> แล้วกดตรงนี้ดาวน์โหลด
จะให้ไปที่ไหนอีกเนี่ย
จบแล้ว
โลเล่นนี่เปล่าโลกันเอ๊ะ
อะไรอ่ะพี่เบม
เล่นมอสเล่นเปล่าไอ้มอส
เอ้ย
พี่โหวตได้คนเดียวผมโหวตไม่ได้พี่
ทำเยอะจัง
ไป
เป็นอ่ะ
จบ
ไม่ได้เหรอ
โหวตไม่ได้
เซิร์ฟผม
เออมึง
ว่างๆจะมีกิจกรรม
ไป ไปพี่ฝาก
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โห
ไม่
โห
กิจกรรมจับโปเกมอนเทพ
เขาแค่ถอยเพราะว่าแกตีลังกาเลยอ่ะ
คืออะไรบ้างในเกม
จับกิจกรรมจับโปเกมอนเทพ
ไฟใหม่หมดเลยเพราะว่าพี่ การเล่น
แล้วก็จับโปเกมอนเอสอะไรแบบนี้
รถบัมรถบัม รถบัม
แต่ตัวที่ผมมีนะครับเนี่ยแถวนี้ทั้งหมดจะไม่แจกนะครับ เฉพาะของ S นะของธรรมดาแจกแต่ของ S ไม่แจก นะ
เออ
เดี๋ยว
จะสอนวิธีเสกโปเกมอนเทพกันนะ
เติมไหน
เออพี่เจ็ดแอร์เดี๋ยวพี่ส่งไฟไปหาให้แล้วกัน
นะอะไรพี่เปรม
ลงน้ำลงน้ำ
เออส่งไฟมาส่งไฟมาพี่พี่เป็นส่งไฟมาผมไปส่งไฟมา
นี่เนี่ย
ตอนแรกพี่ก็นึกว่าพี่ลงไปแล้วที่ไหนได้อะพี่ยังอยู่
แล้วก็ชื่อ
ไวโอเลน
ส่งไฟมา
ชื่อมอนละกันนะเกรด
ส่งไฟผมมาก่อน
แต่เวลาลง
ถ้าอยากได้เกรดธรรมดาก็
ลงไม่ย้ายตัวจะไฟอ่ะถ้าเดี๋ยวเล่นไม่ได้ก็ลงเดี๋ยวก็แตกไฟใหม่พี่ลองแล้ว
พิมพ์แบบนี้ สมมุติอยากได้มิว พิมพ์แบบนี้
ได้เหมือนเดิม แล้วแตกไฟใหม่ถ้าได้ไปได้
มิวเกรดธรรมดาออกมาแล้ว
ไม่ค่อยได้เสียง รู้ว่า
นี่พี่เปิดตัวเอ็มพูดนะไม่ได้ไม่ได้เปิดไปอัตโนมัติ
นี่นะมิวถ้าสมมติอยากได้เกรดเอสก็พิมพ์ไปแค่เนี้ยมิวมาแล้วเนี่ยมิวก็จับเลย
โอ้ยไปขึ้น กับสถานที่
นัตเตอร์บอล
กับสถานที่
เจอกิโน่กิโน่
ที่เกิดอีเกิลนะปืนเขาทิ้งไว้
ในตอนนี้ยังสร้าง
อ้าว
spawn ไม่เสร็จนะ
เขาก็เลย
ถ้าสร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เอามาให้เล่นนะ
ปืนเขาทิ้งไว้มันเป็นปืนที่เขาเก็บ
กิโน่
มาเว้ยปืนเป็นเกณฑ์เป็นการปืน
กิโน่ กิโน่
บ้านผมใครอยากอยู่ก็เชิญเลยครับผมเอ้ยไม่ใช
อะไร รถผมหายไปไหน
รถคุณน่ะอยู่ตรงกลางถนน
่ โอ้ใครอยากไปให้อยู่ง่ายๆเลย
อ้าวรถไปแน่ๆวะ
อุ้ยผิดตัว อันนี้ตัวนี้ขี่ได้นะ
ก็มีเสียง
หรือเปล่า
ไปสนาม
ได้ได้ได้นี่ไงขี่แล้ว
อีบ้าเกมมีค่าค่าความหิวเท่าไหร่วะ
นี่เป็นการดอนนะเออเอาไง
ของผมหกสิบสอง
ไม่
เออทำไมเนี่ย
มีแต่ขา ขี่การดอนได้นะเนี่ยถ้าทำแบบเนี้ยเนี่ย
โอ้
เท่าไหร่แล้วนะไบ
เออการดอนมาแล้วการดอนเทพเทพ
เท่าไหร่แล้วนะ
ไคโอก้าก็ขี่ได้นะ
แปดสิบพวกสิบสี่
โอ้ยไคโอก้าใจเย็นไว้อย่าเพิ่งร้อนแรง
แปดสิบสี่
น้องพี่ตีอย่างเดียวนะก็พี่ไม่พี่ไม่ได้ของ
ตามสนามบินแล้วแกไปรีบ
ไม่ใช่หกสิบสี่
และคูซ่า
เอา
ก็ขี่ได้บินได้ด้วยนะ
สี่
โอ้เอาค้างอีก
ถ้าใครมีต่ำต่ำความ
เนี่ยโปเกมอนแถวพวกลิงไฟอะไรแบบนี้แถวนี้เกิดเยอะนะ
ค่าความหิวอาหารถ้าแปดสิบเมื่อไหร่นะครับที่ตัดฟาร์มแล้วไป
เออขอบอกแถวนี้เกิดเยอะนะลึกที่ทำ spawn ดีๆให้แล้วนะครับ
มันแดกแน่เลยนะครับถ้ามึงไม่ขุดมึงตายแน่นอนครับ
เนี่ยตอนนี้บินดีนะเดี๋ยวว่างๆก็จัดกิจกรรมให้
ย้ายกันไปคนละ channel ดีไหม
อ่ะ
เออ
อันนี้แค่นี้แหละ
บอกย้ายแล้วนะแต่โลคัดค้าน
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยย้าย channel ก็ได้เอออย่าเพิ่งรีบ นี่ก็เอามาบึ้มเล่นกันนะ
ตอนนี้นะคะมีทั้งหมดสาม channel ที่อยู่นะเพิ่งอัปเดตมานะครับ
บู
ฟังจีโน่มันพูดไป
คุณเป็น channel คุณ
โอ้ย
ฟังมันบ่นไป
ใครเป็นใครเป็นหัวห้องห้องนี้คนนั้นแหละเป็น channel ที่ใหม่ที่สุด
โอ้โห
นั่นแหละคุณว่าแล้วโอ้โหไม่ได้บอกเลย
โอ้ย อีวาเกิดเยอะนะ
คุณคุณพูด
ใครเป็นครับอย่างน้อยก็ดีกว่าฟ็อกเลสโฟก
แถวเนี้ย
อย่างน้อยชื่อเขาก็ยาว
เออใครอยากใครอยาก
ยาวเป็นหางว่าวเลย
อยากได้โปเกมอนเทพก็บอกได้นะ
แต่ผมเป็นชื่อแชมป์ว่า channel เนอะ
อ๋อ นะแต่ห้ามห้ามตัวซ้ำกับผมนะผมไม่ค่อยชอบ
อย่ามองคอ
โอ้โห
แบบเนี้ยเกรดเอสเนี่ย
แชมป์ว่าแชมป์
ให้เกรดธรรมดา
ว่า
โอ้แชมป์
ได้นะ แต่ถ้าตัวอื่นนะพูด ทางลงเหมืองก็เดินมาเนี่ยเดี๋ยวทำยังทำไม่เสร็จเนี่ย
เว้ย แม่งแชมป์บอลโคตรหาเลย
แชมป์ว่า
อืม
นี่ ทับสปาว
ย่า
เอ้าแหลกเหรอ
ไอ้แกค้างอยู่ก็เนี่ยเขาเห็นแกถือที่สุดขึ้นไปหันไปทางไหนเลย
ไอ้นี่อยู่กินข้าวอยู่
แหลกแหลก
แล้วในกล้าอยู่เลยเดี๋ยวเขาพา
แหลกนะครับ
เดี๋ยวเขาพาไปเล่นสวนน้ำมาไหม
ช่วยไม่ได้แหลก
นิ้วโอ้โหเจอเจอท่านเล็ก เจอเจอ
อย่างน้อย
สำหรับ
ท่านเล็ก
เขาพา
วันนี้ขอ
กระโดด
เขาพาแกไปเล่น
จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ
กระโดดหนีไม่ใช่ท่านเล็กกระโดดหนี
เอาหลุด บายบายครับผม
ก็มีใคร